สวัสดีค่ะ SKM เกษตรแฟมิลี่พี่น้อง ด้วงเจาะพี่น้อง เบิ่งเอาด้วงกัด ด้วงอาละวาดแล้วสวนมะพร้าว เจาะอยู่โคนเง่ามาเลยพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้แต่ว่าตายเอง ด้วงแรด หัวมัน ตัวมันอยู่ หัวกับตัวขาดแล้วมันตายเองพี่น้อง โอ้ กัด ตอนแรกก็คิดว่าตัวหนูโอ้ แต่แท้ด้วงมาหลักเจาะ ตายเองนี่ แต่โฮมก็ตื่นตื่น เจาะ ต้นมะพร้าวก็กำลังทอดยอดงามพี่น้อง ด้วงเริ่มมาเห็ดเลย เดี๋ยวยายสมสิไปเลาะเบิ่งอีกว่ามันมีหลายอยู่บ่ ยังบ่ได้ตรวจเบิ่งหากมาสวนสองสามมื้อ บ่ได้มาไกล ติดงานศพญาติพี่น้องไง ว้ายเจออีกแล้วพี่น้องโอ้ย นั่นเริ่มอะไรบ้าแล้วต้นใหญ่เลยเนี่ย กำลังกัดกำลังกัดใบยอดมัน เจาะทางใดเนาะ เจาะตรงคอมันอยู่ อืม ขี่มันได้เนี่ยเออแต่ ปีนี้ด้วงสิอาละวาดได้แล้วในเบิ่งรถทรงเสอะ ทรายกับลูกเหม็นเสอะ สิเอาอยู่อยู่บ่พี่น้อง ด้วงอืม โอ้เอ๊ะเอ๊ะอุ้ย มันเจอแล้วบ่พี่น้อง อยู่ในใดโอ้ย โอ้ยเริ่มอาละวาดมาเป็นกองทัพแล้วบ่เนี่ย ยังบ่เคยเจอจักเทื่อเลยพี่น้อง โอ้ยังบ่ได้เข้าไป ต้องหาแล้วเจอ เลาะเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเลย ตายได้เข็นบรักษาเถอะตายแน่ๆ มะพร้าวต้องตายแน่ๆยากอะ เพิ่งเริ่มตัดพี่น้องท่านแล้วอยู่บ่ เห็นสามต้นแล้วเลาะเบิ่ง เดี๋ยวเลาะเบิ่งอีก มันหกเนาะ ต้นใดที่มันงามเขียวงามพี่น้องเบิ่งดูเขียวคักแต่ ช่วงนี้บ่ได้ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ย เพราะว่าหน้าแล้งเนาะ คักคนเห็นพี่น้อง เกิดด้วงกัดโอ้ยเสียดายเลย เดี๋ยวสิป้องกันไว้เลยพี่น้อง เพิ่งเห็นสามต้นนะ กองทัพ ด้วงแรดมาแล้ว พี่น้องเอ้ย แล้วฮันนี่มันหยังพี่น้องมาเบิ่งนี่ ที่เป็นอันนี้ห่านเนาะ มันห้างหยังฮะนี่ เออ พูด โอ้ย คักแล้วฮะนะ โอ้ โอ้ยหางนกอู้ตาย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  แตกเลยพี่น้องโอ้ยโทษทีนกนกเอ้ย หางนกอย่างว่าฮะนี่ แตกเลย นึกว่าหางนก โอ้ย นกกับนกวะนี่ นึกว่าหางอย่างว่าฮักทบยอดมะพร้าวโอ้ อืมที่ไข่นั่น ไข่นกอย่างน้อย เดี๋ยวเก็บไว้บ่อนเก่าบ่พี่น้อง เก็บไว้บ่อนเก่าเนาะโอ้ยแตกหน่อยนึง เสียดายเด้ บ่จักนึกว่าหางหนูเนาะยางยางใส่ เลาะมาเบิ่งเมื่อกี้นี่โอ้ย ไข่นกพี่น้อง มีเบิดเนาะอยู่สวนก็ เป็นไดพี่น้องเอาไว้วางเก้ามันสิอยู่อยู่บ่นี่ยายสมเสียไว้วางเก้าก็ เห็ดแตกหน่อยนึง ก็นึกว่าหางหนูโอ้ย ยังป่าหกพี่น้องเอ้ยทั้งนกทั้งหนูทั้ง แมงด้วงด้วงแรด ยอดมะพร้าวกำลังถอดงามพี่น้อง ใส่ขี้งัวกับพื้นสองแถวนี่แหละพี่น้องอ่ะ ก็ยังบ่ต่างกันเพราะว่าหน้าแรงเนาะ มันมีสิบแถวเนาะทั้งเบิด อีกแปดแถวยังไม่ได้ใส่เลยขี้งัวก็ได้ ทดลองใส่แค่สองแถวพี่น้อง โอ้เลาะเบิ่งด้วงแรดเด้พี่น้องเอ้ยนี่ เจอห้างนกในต้นมะพร้าวอีกโอ้ นึกว่าห้างหนูสนอก อ่า ขี่มันให้ขี้นก แม่นนกอย่างพี่น้องอันนี้ก็สงสัยเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ด ห้างไข่ซะอีกบ่เยอะ โอ้เริ่มทบใบมันเลย ใบมันนะเพิ่นสิฮัก ฮักเอา ฮักฮักฮักม้วนเห็นหาง เออ เบิ่งดูกว่ายอดมะพร้าวนะ ความคักพี่น้องโอ้ต้นนั้นกะ หักต้นน้อยก็น้อยอยู่หั่นเลยพี่น้องเบิ่งเอามันหลายต้นอยู่ได้นี่ อันนี้บ่ได้บำรุงหยังอันนี้ ใบมันพี่น้องใบมะพร้าวนี่มันเป็นหยัง แม่นนกอยู่บ่อันนี้ โอ้ หักใบมัน โอ้ ด้วงมาเยือนแบบนี้แล้วบ่เลาะบ่ได้พี่น้อง เราต้องมั่นตรวจเบิ่งแล้วค่ะเนี่ย ยอดมันกำลังถอดอวบเลยเนี่ย อันนี้คือ ฝั่งนี้คือใส่ขี้งัวได้พี่น้องเอ้ย ยอดมันกระหมุกอยู่เลยพี่น้องเบิ่งเอา ยายสมให้ลูกชายใส่สองแถวพี่น้องเอ้ย ขี้วัวหน้าแรงนะ อยู่ในป่าหญ้ารกๆนี่ต้นน้อยกะ ต้นนี้ก็ต้นที่เอาเกลือใส่น้ำพี่น้องเอ้ย หนึ่งกิโลนะยายสมใส่นะบ่ตาย มะพร้าวเนาะมักความเค็ม ใส่ขี้งัวอีกต่างหาก ย่างเลาะเบิ่งด้วงกัดต้นมะพร้าวพี่น้องเอ้ย แล้วก็เบิ่งต้นมะพร้าวที่อัน ที่ใส่ขี้งัวนำให้เด็กต้นนี่ ยายสมใส่อันจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะ ตอนแรกก็ว่าสิถอนทิ่มเลยแหละ ก็คือไข่ๆอยู่ในยอดมันก็ อวบอยู่ ใส่ไปขวดนึงพี่น้อง ต้นนี้ใส่ขี้งัวนำ มันก็แน่นได้นะ เพราะว่าใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะมันสิ เพิ่มขยายรากออกใหม่นะ ให้มันยึด ตะกี้รากมันก็บหลายนะก็แน่นขึ้น สรุปแล้ว สามต้นพี่น้องนี่ เจาะต้นมะพร้าวนี่ขี้มันนี่ที่มันเจาะนี่ เพิ่งเริ่มกัดเริ่มเจาะ ถ้าบ่ถ้าหาบ่เบิ่งมันก็สิพยายามเจาะเข้าไปเรื่อยๆนี่แหละพี่น้อง ไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ